ก็สวัสดีครับอยู่กับผมกี้นะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิว รีวิวตัว ตัวนี้ผมก็ไปได้มานะครับ วี เจ็ด เลยอ่ะเขาถูก ผมได้มาในงบ ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะ ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ก็ ห้าร้อย ครับ เบาๆเลย ผมเห็นเขาปล่อยไง ผมเลยดึงมาเลย แล้วตัวนี้เขาเล่นเป็นสาย P ด้วย เพราะผมมีสายสาย C กับสาย M แล้วไง นี่เลย โอ้โห ถ้าเติมเองก็ หลายน่าจะเจ็บหนักอยู่ครับ เติมเองก็ไอโปรนี้ก็โปรห้าพันนะ เติมเองก็ขี้ขี้ วี เจ็ด นะก็หมื่นนะหมื่นละมั้งเออ น่าประมาณนั้นครับ ก็คุ้มคุ้มคุ้มได้มาถือว่าคุ้มเลย ตัวนี้ ของแน่นเลยครับ ของแน่นไอ้ดาบผมทำขึ้นนะ ตอนแรกดาบที่ได้มาเป็นดาบร้อยสามสิบ ของก็ยังแน่นอยู่ดีครับ เพราะยืนยืนชนบอสได้ นี่เลย ของก็ประมาณนี้ครับ นี่แหละ เพชร นี่ เพชรสิบเอ็ดดาว เฟี้ยว เฟี้ยวชาติ ส่วนตัวอื่นเขาเขาไม่ได้เล่นนะ เขาไม่ค่อยได้ทำเลย เขาทำแค่เอสตัวเดียวอะตัวอื่นผมก็เพิ่งมาทำของใส่อะนี่ ไอของพวกนี้ ผมก็ทำเล็กๆน้อยๆครับ แต่ยังไม่ทำรอรอดูกิจกิจกิจถัดไปก่อนกิจกิจหน้าครับ รอดูกิจกรรมหน้าดูว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเติมมาบ้าง นี่ก็วันศุกร์แล้วนะ อ่าวันวันศุกร์ที่สิบห้านะพรุ่งนี้ก็สิบหกตรงกับวันเสาร์อัพอัปเดต อืม อ่า มันก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเราไปดันดันลานกันแล้วกันดันลาน น่าจะสู้ใครก็ไหวอยู่อ่ะ เดี๋ยวเราไปสู้ โอเค ดันลานมันต้องจัดแผนด้วยนะ แผนไม่ดีก็แพ้เหมือนเดิมอ่ะ แผนที่ผมว่า เอาผมลองวัดเลย ไม่จัดแผนนะ อันนี้แผนตีบอสผมนะ เอาดี เจอกับหนวดดำ เอ้ยหนวดดำนี่หมดเซิร์ฟเนี่ยผมเห็นคุณขอคิดแป๊บเนี่ยทำคนเดียวเลยนะ หมดเซิร์ฟมันไม่เห็นไม่เห็นคนอื่นทำเลยอะหนวดดำนี่ หนวดดำไม่มีใครทำเลย ส่วนอ่า ฟูจิโทระใช่ไหมตัวเนี้ยโอเคฟูจิโทระผมก็เห็นคนทำอยู่สักประมาณ สามคนไหมเซิร์ฟนี้ เซิร์ฟนี้ผมเห็นคนทำสามคนนะ โอ้โห คนนี้ของเขาแน่นมากเลยนะครับคุณขอคิดแป๊บเนี่ย ของอย่างแน่นนะ โป โปห้าพันโปหมื่นปิดทุกโป เอาเรื่องจัด ของอย่างแน่นนะ มีแววไหมแต่ S S S ผมของก็ เยอะอยู่นะ แต่ถ้า S ได้ ulti เนี่ยจะโคตรดีเลยแต่ไม่น่าได้ ulti ครับ เพราะว่าโดนอ่า skill ลดโทสะอยู่ เอาดิหนวดโอ้ยไหวครับไหวชิวแบบนี้ชนะแล้ว ถ้าหนวดดำเขาตายเพราะว่าหนวดดำเขามันมี skill อะไรวะ หนวดดำมันมีแบบ มันทำให้สาย P Attack ของผมอะ ตีตีไม่เข้า เอ้ยไม่ตีตี damage ปกติเข้าอยู่แต่ damage ที่สองมันจะมันจะไม่เข้าครับมันจะนับเป็นศูนย์ ถือว่าเป็นตัวตัด B buff ดีๆเลยอะหนวดดำอะ แต่เขายังทำไม่สุดนะเพราะของทำมันแพงเกินนะ ต้องรอ จี เอ็ม เกมนี้เขาไอ้นั่น nerf nerf ของทำหนวดดำลงหน่อยคนน่าจะทำเยอะอะ น่าจะทำเยอะนะเพราะแต่ตอนนี้ของมันใช้เยอะเกินไปอะผมว่าทำไปก็ไม่คุ้มอะ โอเค เรียบร้อยไหม นี่ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปตีไปตีคุณแมนกัน คุณแมนเขามีนั่นไง มีอ่า ไหนล่ะคุณแมนอยู่ไหนวะ คุณแมนเขามีอะไรวะเขามี เขามีอ่าแขนแขนเดียวอะอะไรวะแม่งเบอร์เพิ่งตื่นด้วยครับขอโทษที แชงแชงดิแชงเออ คุณแมนเขามีแชงเดี๋ยวเราไปตีคุณแมนแล้วกัน หาแป๊บนี่ จัดคุณแมนแล้วกัน คุณแมนก็ของแน่นนะครับแต่เขาเขาเขาเล่นช้าเขาเล่นช้ากว่าปกติแต่เวลเวลเท่ากับตัวผมเล่นปกตินะตัวสาย C กับสาย M ผมอะถ้าผมไม่ไปถอยตัวนี้มาก็ ไม่สู้สู้คุณแมนไม่ได้ครับคุณแมนของเขาแน่นจัดเลย ดูดิ ของแน่นๆนะคุณแมนนะ เดี๋ยวพาสองตัวคุณแมนครับ ของแม่ของของแน่นชาติ ดูดิ ดาบดาบโปหมื่น นี่เลยของอย่างแน่นนะ โอเคเดี๋ยว ตัวสาย P ผมก็มีเท่านี้แหละเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูตัวสาย C กับสาย M บ้างว่ามีอะไรอัปเดตขึ้นมาเพิ่มบ้างตอนนี้ครับ อ่า เป็นจอแป๊บ มันจับจอตัวไหนให้ผมเนี่ย โอเค มองเห็นกันเปล่า ฮึบ เดี๋ยวแป๊บนึงผมยังไม่ปรับขนาดจอนะ งับ งับหน่อย ยืดไปเปล่า แต่เท่านี้ผมว่าน่าน่าน่าจะมองเห็นอยู่นะ โอเคครับมาที่ตัวสาย C เลยครับ ตัวสาย C ของผมก็เล่นเป็นแรลลี่นะ ดองของครับตัวนี้เน้นดองของไปก่อน แล้วก็ของก็มีประมาณนี้ครับของมีไม่เยอะ และก็ไปที่อัญมณีครับ อัญมณีก็แม่ง <laughs> ผมผมผมสุ่มได้ไอ้นี่อะ ที่ไม่อยากได้เลยนะ เพราะของของของแบบผมไม่ค่อยเติมเลยตัวนี้ไม่เติมเลย มันมันของก็ต้องจำกัดนะแล้วผมเอาเอาไอ้เดี๋ยวผมเอาไอ้ไอ้นี่ไปแลกมาเอาหินไปแลกมา เหนียวหินนี่ไปแลกมาหินก็ออกยากยาก กว่าจะแลกได้แต่ละกล่องอะดูดิมันใช้ยี่สิบห้าเลยยี่สิบห้ายี่สิบห้าสิบห้ากว่าจะได้ แล้วก็สุ่มได้ไอ้นี่มาเอามาทำพื้อมันไม่ตรงสายไงแต่วันนี้ครับ ผมสุ่มได้ตรงสายแล้ว <laughs> หวานเจี๊ยบครับหวานเจี๊ยบ ตอนนี้ผมก็มีเพชรแล้ว ตัวสายซีของผมก็มีเพชรแล้ว แล้วก็ ผมคาดเดานะ ผมได้ ผมจะทำเพชรสิบดาวอ่ะเอ้ยสิบเอ็ดดาวอ่ะ ตอนนี้ผมมีอยู่สองหมื่น สองหมื่นหกมันต้องใช้แปดหมื่นเลยผมได้อาทิตย์ละ เต็มที่ห้าพันอ่ะอาทิตย์ละห้าพัน สะเดือนหนึ่งมีสามอาทิตย์ใช่ไหม อาทิตย์ละหมื่นห้า หมื่นห้า สามหมื่นสองอาทิตย์สามหมื่น สองอาทิตย์สามหมื่นใช่ไหม สี่อาทิตย์หกหมื่น เอ้ยไม่ใช่ดิ เดือนเออสองเดือน เดือนละสองเดือนสามหมื่นน่าจะประมาณไม่เกินสี่ห้าเดือนน่าจะทำได้เหรอถ้าไม่เติมเลยนะแต่ถ้าเติมน่าจะเร็วกว่านั้นครับ คำนวณไว้แล้วคำนวณไว้แล้ว ไอ้ตัวนี้ผมก็ดองเอาตีมันอะไรดองของปกติแหละไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวอีกตัวหนึ่งกันสาย M ตัวสาย M แล้วกัน มา มานี่บึ๊บโอ้ยกดผิด โอเค นี่เลยนี่ก็ตัวสาย M ครับ สาย M ของผมก็อัปเดตล่าสุดครับเพิ่งทำโบอาได้ฮาคีเพิ่งครบนะ นี่เลย มีแค่นี้ครับอัปเดตง่ายๆมีแค่โบอาโบอาโบอาชูล่านะโบอาละล่างชูล่าก็เพิ่งทำได้เลยครับสดๆร้อนๆเพิ่งกด โอ้แต่ผม เปลือง ที่จริงถ้าผมรอไปอีก สองสามวันนะผมจะไม่เปลืองหินเลยผมใช้หินไปไปกดแลกฮาคีอ่ะ กล่องฮาคีอ่ะห้าหินต่อหนึ่งกล่องอ่ะโคตรเปลืองนะไม่ไม่ไม่แนะนำครับจากหินผมมีเท่าไหร่วะ นี่เลยจากหินผมมีประมาณ สี่ห้าร้อยอ่ะโอ้โหเฮ้ยไม่ใช่ไม่ถึงดิประมาณสามสามสี่ร้อยอ่ะเหลือเท่านี้อ่ะ เปลืองครับอย่าไปหาทำเลยค่อยๆค่อยๆเล่นไปยังไงก็ได้อยู่ดี ก่อนที่จะปิดคลิปนะเดี๋ยวผมเอา ตัวผมตีตัวผมแล้วกัน มา ลุยครับกี้สายกี้สาย M วี กี้สาย C ครับมาใครจะชนะ เอาง่ายๆเลยครับ ตัวนี้เวลนำ ตัวสาย M เวลนำ แต่ตัวสาย C ของนำ เอาดิ ของนำเวทเวลนำ โห เหมือนจะเห็นผลเลยว่ะ โบอาก็แรงเกิน เพราะพวก support นะ เฮ้ย หรือว่า support ผมไม่ได้ใส่ของไว้วะ เออว่ะ support ตัวนี้ไม่ใส่ของ แต่คายะใส่ของนะ โอ้โหเว้ย แต่ก็นั่นแหละครับ ฝั่งนี้ยิ่งไม่ใส่ของเลย สูสีจะจัด สูสีจะจัด โอ้โห นามิโดน โดนเป็นตาย ไม่สูสีละ <laughs> นี่โบอามันมันแรงจริงๆนะ โอ้โห มีแววเอาโบอาไปตีตัวสายพีผมมีโอกาสชนะเปล่านี่แม่งแรงจัดเลยอะถ้าโบอามีเพชรอีกนะ โอ้โห ขาดครับขาด ถือว่าขาดอยู่นะ เหลือสอง สองต่อหนึ่งอะขนาดของของฝั่งสายตัวสาย C นำ เดี๋ยวไป ของมันต้องลองครับ ผมจัด S ไว้ตรงกลางใช่ไหม เราต้องเอา เราต้องเอานะนะอ่า เราต้องจัดแผนนี้ครับ ขออัพแผนแป๊บ มันต้องใช้แผนนะเกมนี้เล่นเล่นถ้าเราจัดแผนดีๆก็ชนะตัวโหดได้นะ มันไม่จำเป็นเลยว่าที่ เอ้ย ตัวนี้ถูกแล้ว ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ต้องจัดแผนครับ แต่เราต้องไปจัดแผนตัวสายสายพี เอ้ย ตัวนี้ ตัวนี้ต้องจัดแผน โอ้ ผมเหวออะไรวะนี่ <laughs> ผมเบอร์ ผมเบอร์ sorry แล้วกัน เอาโบอาเปิดเลยแล้วกันครับ แล้วก็นี่เข้า แล้วก็ชิราโฮชิเพิ่มเกาะครับ ชิราโฮชิเอาไว้สักตัวนี้ เอ้ย เอาโบอาไว้ฝั่งนี้ดีกว่า โอเคครับ มีลุ้นครับ ถ้านามิไม่ติดบีมีบัฟตายใน turn แรกก็ได้ลุ้นเลย สวยครับ นานามิกันกันได้สอง turn นะ ไม่รู้ว่าผมผมจะตีตีอีกตัวผมตายไหมโอ้โหไม่เข้าว่ะ ถือว่าของของห่างกันเยอะเกินนะ ตีไม่เข้าเลยครับ โอ้โห เฮ้ย สวยว่ะ ลาในลาในจัดหัวใจให้ไปหนึ่งดอก ที่จริงถ้าโบอาเราได้ ulti ผมว่าน่าลองนะ เอาโบอามาไว้ตรงตัวละครหลักไหม ถ้าโบอาได้ ulti เผื่อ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 อาเผื่อได้เผื่อเราไหวไง แบบนี้ไม่ไหวครับ โอเค ถ้าเราจัดมานี่เอาโบอามานี่แทนล่ะ โอเค แผนนี้น่าน่าน่า work ครับน่า work ไปลองลองต้องลอง ว่าจะมาคลิปสั้นๆ รีวิวตัวแบบสาย P หน่อยก็ <laughs> มันยาวมาแล้วก็ขอขอขอแถมหน่อยครับ ขอแถมหน่อย นี่ถ้าโบถ้าโบอาเรายิงติดหัวใจเอสทุกทุกรอบนี่ ผมว่ามีลุ้นเลยนะโอ้นามีมันแม่นจังวะรถโทสะโดนตะโบอาเลย ไม่ได้ครับ ไม่ได้ใช้ ulti อีกแล้ว นามิแม่นเกิน เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนปึ๊บ โอเค เอ้ย ชิบหายแล้วรอบนี้ รอบรอบนี้เอสตีเข้า โอเค มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่หว่านามิ <laughs> ผมนึกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เอ้ย หรือว่าเอสมันมีโอกาสตีตีแบบเข้าเลยวะ ไม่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 ติดเอสเลยเฮ้ยโบอา โอเคโบอาเราได้ใช้ ulti แน่นอนครับ โอเค แบบนี้แจ่มแจ่มแมว เอาดิวบบูม บูม นี่โหถ้าโบอาได้ใช้ ulti คือมันออฟก็อดมากๆเลยดูดิ ขออีกรอบได้ปะ <laughs> โบอา ulti ulti ห้าสิบใช่ไหม สวย ขอโบอา ulti อีกรอบ แล้วก็ติดติดโทรศัพท์อีกรอบอ่ะ แต่เอสเลือดเต็มแล้ววะถ้าไม่ติด ถ้าไม่ติดเนี่ย ก็คือน่าจะหมดสิทธิ์แล้วอะติดไหม โอ้โห ไม่ติดครับ อาร์ ไอ พี ครับแบบนี้ <laughs> เอสได้ใช้อันเตีย ไม่รอด บายบายครับ โอเค ก็มีเท่านี้แหละ โอเค เดี๋ยวไปที่ตัวสายพีอ่า ใคร ใครที่ผู้เล่นใหม่นะครับ สามารถมาเล่นกับพวกเราได้นะครับ ที่เซิร์ฟโซโลนะ พิมพ์ไปเลยครับ ถ้าใคร ใครหาที่โหลดไม่เจอก็พีพีออฟ Pirate-TH นะ โอเค ก็สามารถมาเข้ากิลด์เราได้นะครับ ผมเป็นรองกิลด์อยู่ที่กิลด์นี้เลยนะ เข้ามาได้ครับ คนเยอะ คนยิ่งเยอะยิ่งดีครับ ยิ่งสนุกครับ เกม อ่าค่ายเราอยู่ค่ายเซานะ เป็นรูปตัว S นะครับ เป็นรูปตัว S นะ ใครที่ ผู้เล่นใหม่หรือยังไงก็สามารถจอยจอย clan มาได้เลยครับ ถ้าผมเห็นเดี๋ยวผมกดรับให้เลย โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ โค้ดต่างๆอยู่อยู่ใต้คลิปนะ เผื่อผู้เล่นใหม่อยากเอาไปใส่นะ วิธีใส่โค้ดก็ ก๊อปโค้ดใต้คลิปผมมา แล้วก็เอามาใส่ช่องโค้ดนะ มันถึงของมันจะเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ถ้าใส่หลายโค้ดก็ ถือว่าเยอะอยู่นะของ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม